กราบสวัสดีครับชายพนมก้มส่องกราบสวัสดีครับ ก็มาตอบคำถามเน้นๆนะครับผมไม่ได้มาแสดงตลกนะครับผมมาตอบคำถาม บางคนเห็นผมพูดนะครับเป็นเรื่องตลกนะครับอย่าตลกนะครับ เพราะว่าผมบอกมันเป็นเรื่องจริงที่คุณจะมีรายได้จาก ยูทูป นะครับ อ่าตั้งใจฟังนะ
ค่ะ
มีคนติดตามอย่างน้อย หนึ่งพัน คนขึ้นไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อย ก็ดีแล้วแต่ความสามารถของคุณ แล้วแต่เขาจะตามคุณผมไม่รู้ด้วย อ่ะสามโอสอง มีเวลารับชมภายในคลิปของคุณอ่ะคุณจะลงหนึ่งคลิปสองคลิป แต่มีคนชม สี่พัน ชั่วโมงขึ้นไปอาจจะเป็นแสนวิวสองแสนวิวแล้วแต่แล้วคุณอาจจะลง สี่พัน คลิปก็ได้ คลิปละหนึ่งชั่วโมงก็ได้ถ้าคุณมีความสามารถ แต่ถ้าคุณแบบว่าคุณดังคุณปังแค่คลิปสองคลิปคุณก็ผ่านแล้วอาจจะ สี่พัน ห้าพัน ชั่วโมง นะครับมันแล้วแต่คลิปแล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนแล้วแต่จังหวะแล้วแต่ดวงของแต่ละคน บางคนลงปุ๊บปังปั๊บบางคนลงปุ๊บไม่มีคนดู มันแล้วแต่ ระบบ เอ ไอ จะดันมันแล้วแต่ความสามารถของเรา นะครับเมื่อผ่านกฎคนติดตาม หนึ่งพัน คน เวลารับชม สี่พัน ชั่วโมงแต่ฟังนะแต่ไม่เกินหนึ่งปี ถ้าเกินหนึ่งปีถ้ายังไม่ครบ สี่พัน ชั่วโมงถูกตัดชั่วโมงนะอันนี้เรื่องจริงอย่าตลกนะ ไม่ตลกนะถูกตัดชั่วโมงนะเศร้าเลยนะนะครับ ถ้าคนดังก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคนไม่ดังก็ก็ต้องเก็บนะมันเหนื่อยอ่ะ นะครับแล้วก็ สำหรับ ผ่านแล้วทำยังไงก็ต้องรอรหัสพิน จากนู่นสหรัฐอเมริกาส่งมาทางเรือ นะครับอาจจะรอสิบห้าวันไม่เกินนี้หรอกนะครับตามที่อยู่เรา ก็กรอกรหัสพินนะครับแล้วก็ กรอกอ่าธนาคารลงไปเราใช้ธนาคารอะไรนะครับชื่ออะไรที่เราสมัคร ยูทูป นะครับชื่อจริงนะ เอาชื่อจริงนะไม่เอาชื่อเล่นนะใส่ชื่อจริงกับให้มันตรงกับ ธนาคารนะครับมันถึงจะเงินเข้านะครับทุกวันที่ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบห้า อ่ะ เจอกันที่ความสำเร็จขอให้คุณปังๆดังๆมีกระตังใช้ เท่านี้นะอย่าตลกนะ สวัสดีครับ